วิดีโอนี้นะครับจะพาทำเงาในรูปแบบต่างๆครับโอเคครับไปกันเลยครับมาที่องค์ประกอบครับอันนี้เพื่อนๆจะใช้รูปอะไรก็ได้นะครับอันนี้รูปผมมีรูปเตรียมไว้แล้วนะครับผมจะใช้รูปนี้ ครับทีนี้ผมจะลบ background นิดนึงนะครับปึ๊บ ทีนี้เลื่อนแล้วปึ๊บ จับเลยหมุนพลิกพลิกแบบนี้ย่อลงครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าจะทำเงาได้ยังไงบ้างอันดับแรกนะครับให้จิ้มตรงนี้ครับที่ตัวรูปนะครับกดบวกครับให้ทุกคนมาตรงนี้ครับ คำว่าเอฟเฟกนะครับกดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ครับเอฟเฟกครับให้คำว่าเบลอนะครับผมเบลอทั้งภาพครับทีนี้ตรงนี้ปรับไปเป็น50เลยครับ แบบนี้ นะครับทีนี้ให้เรามาตรงนี้ครับคำว่าเอฟเฟกอีกทีนึงนะครับให้กดตรงนี้ครับเอฟเฟกนะครับให้ใช้ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ครับให้ใช้แบบกำหนดเองนะครับแบบนี้จิ้มเข้าไปครับปรับตรงนี้เป็นสีดำนะครับให้เลื่อนวงกลมเล็กๆเนี่ยมาตรงนี้ครับปุ๊บให้เป็นสีทั้งให้เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าศูนย์คือโค้ดสีดำนะครับผม ปุ๊บแบบนี้ ได้แล้วทีนี้เราก็เลื่อนมาทับตัวผู้หญิงครับ ฟึบแบบนี้แล้วก็มาด้านล่างครับให้บิวด้านหลังนะครับแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเงาละมันก็เลื่อนได้เนาะข้างๆแบบนี้ก็ได้อะไรก็ได้อ่ะอันนี้คือแบบแรกนะครับเดี๋ยวไปดูแบบที่2กันนะครับให้มาด้านล่างครับ หาคำว่าแอปนะครับผมอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ แอปนะครับผมฟึบตรงนี้ทุกคนพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ S ตรงนี้ Scale Image นะครับผมตัวนี้นะครับที่เหมือนลูกอมนะครับกดเข้าไปครับ ทีนี้เราก็มาจิ้มเลือกตัวรูปภาพนะครับ เลื่อนมาดูครับเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้ ฟืบเห็นไหมตรงนี้มันสามารถปรับเล่นได้นะทุกคนจะให้เป็นเงาไปทางไหนแบบไหนเนี่ย นะครับแบบนี้ดีกว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาทางนี้นิดหน่อยแบบนี้ ทีเมื่อโอเคแล้วเรากด add to design ครับเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะมาละแบบนี้เห็นไหมเล็กๆทีนี้เราจะมากลับรูปภาพครับ พลิก แบบนี้นะครับโอเคทีนี้เราก็มาที่เหมือนเดิมครับตรงนี้ Effect ครับ ไปที่ Effect ตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับ กำหนดเป็นสีดำนะครับปึ๊บตรงนี้ครับจิ้มเลย เลือกมาให้เป็นสีดำนะครับ กดไปครับแบบนี้ ไหนเป็นสีดำแล้วทีนี้เราก็ขยายครับ กากบาทนี้เอานิดนึงขยาย เท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวมันเท่ากันไหม ถ้าเอาให้เท่ากันก็ดีนะครับ มันสูงกว่าหรือเปล่า เลื่อนนะครับทีนี้ก็เลื่อนมา อยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาตรงนี้ครับด้านล่างนะครับ ตำแหน่งครับกดไปด้านหลังสุดครับปึ๊บอย่างนี้ก็จะเป็นเงาแล้วนะครับตรงนี้เราสามารถปรับสีอ่อนสีจางได้นะครับตรงนี้มาที่โปร่งใสครับปรับได้เลยแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับตรงนี้เห็นไหม เราปรับได้เลยครับ แบบนี้ครับผมโอเคครับแบบที่2นะครับต่อไปนะครับผมจะลบเงาตัวนี้ออกนะปุ๊บทีนี้ให้มาตรงนี้ครับจิ้มที่ผู้หญิงนะครับแล้วมาเอฟเฟกครับ กดคำว่าเอฟเฟกครับ กดเงาตรงนี้ครับ ให้เลื่อนมาครับ เลื่อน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  หาตัวนี้ครับ หาคำว่ามุมซ้อนแบบนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมทุกคน เรากดเข้าไปปรับได้นะ ปรับแบบไหน ความเข้มของการเบลออะไรเนี่ย การหมุน เห็นไหม เราปรับได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหม โอเคนะครับ นี่ ต่อไปเดี๋ยว copy ผู้หญิงนี้ออกมาปุ๊บ copy มาปุ๊บนะครับ ผมจะลบเอฟเฟกต์ออก เอฟเฟกต์เอาออก เอาออกนะครับ ปุ๊บ ทีนี้ก็อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถทำเงาได้นะครับ ก็คือตรงนี้ เงาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ พิมพ์ shadow นะครับ ฟึบ shadow แบบนี้ ไหนเอ่ย เอาไหนดี อันนี้ดีกว่า ฟึบ ย่อลงมา มาตรงนี้ ให้ไปอยู่ด้านหลังครับ ฟึบ เท่านี้ก็เป็นเงาแล้วนะครับ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม